มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินมันเผาเด้อ
มาเฮ็ดงาน
คักแต่สักเกิดออกกล้องเราเว้าดีดี
ก็
บ้านป่าขาดอนได้บ้านนอกขอขะเม เขาเจ้ามาขายมันเผารถ มันชื่อให้กินชื่อให้ไม่ห้างไม่ไม้กิน
กินมันเผาเด้อ
ไอ้ก็ไฟอ่ะ
อัน ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเลี้ยงมันเผา
อาเซียมาเลี้ยงอาเซียออกมาบ้านนอกขอขะเม
อาเสียดีวะ ว่า
นั่งซุ่มแซวกินมันเผา
อาเสียวะดิ โอ้ยกินมันก่อนแซ่บบ่อาเสียเลี้ยงนี่
กินมันเผาน้ำตำสาดไปน้ำซุ่มแซวกันไปน้ำมื้อนี้เลขออกมื้อนี้
อืมหวานนี้เนาะอาเสียเลี้ยงเลยเนาะ
ซุ่มแซวเรื่องเลขน้ำ เลขไทยออกมื้อนี้ ซุ่มแซวกันสิซื้อเลขได้มื้อนี้
ลงน้ำลงไหน
มาก่อนมันมักไปทางเล่าเด้อไหนไปเบิ่งด้วย เล่าในดอนน่ะไปเบิ่งดูมาก่อนมันมักทางไหน เออ
เอาเอาดอนบ่
เออ มานี่ก็น้องแน่น้องแน่กันอยู่
ไปอีกแล้วเลิกผมบ่ ในดอนก็พยาบัง
บ่เด้อเคยกินข้าวแล้ว
แซ่บบ่จะเกิด หวานนั่นบ่
หวานไปแล้ว
แต่มันเหี่ยวแล้วมันหวานแต่มันเผา
มันไม่หวานเลยมันจาง
เย็น
อืม หัวใหญ่ๆมันเผา
ไปน้ำรถกันกับมักกินในมันเผามันเย็นท้อง มันบ่พาให้เมา
ถุงละห้าพันกีบ
พัดกินอยู่ไทยเขาพัดกิน
ถุงละห้าพันกีบถุงบักใหญ่หนึ่ง
เมื่อห้อง
โอ้ยใหญ่ๆเนี่ยเขาพัดกิน
สังเกต
ฮะ
หัวแห้วเหมือนบ่นี่
บ่เลี้ยว
เร็วแห้วมันแห้วแห้วของคนน้อยๆดำ
มันเผาอันนี้นะ
ๆอืม นี่มันเผาแล้วค่ะ
ขายได้มันพ้นเดี๋ยวครับ
หรือว่าอยู่ในเรือนนั่นมั้งลีโอลีไอ้คิวบ่
อืมคือบัวสิ
เหลือง
สีแดงมันมี
อยู่ในเฮือนนั่นแหละบักโต้บักหลอดบักลีโอบักคิวเปิดเพลงเต้นกันอยู่น่ะ
เออ
คือมันมีสีเหลือง
มันเบิดคำมันเบิดอะไร เบิดสีเหลืองกับปลาไปนั่นของสีมันเบิดเลย
หัวโตกับไปหาเนี่ยบ่นะ
มันยังกับใจของมันกับใจ
บ่
ใส่สามสี
หัวโตกับไปหาหมากใหม่บ่
เราว่าเลย
เบิดแล้ว
ไปน้ำไม่เท้านี่
อืมเราไปจะเรา ไปกับตะหนูเจ้าเราก็มาขายกับตะหนู
จอมสี
น้องแหวนนะ
ได้หา
อิดสาม
ได้บุละเศร้าแปดพันเหมือนกัน
เบิดนี้
เอาไปเลย ซื้อแล้วแล้ว
กินมันเผาแล้ว
ตายมันจะดองกับดองที่หาเงินที่ใช้มาใส่ดองเนี่ย
โหดเนาะ
โอ้ย มือเดียวหรือสามหมองสี่หมอง
อืม
ของเขาอยู่กรุงเทพแล้ว
มองละสิบมองละสิบบ่
ขอเงินมาซอยดองเขาเด้อช่วยผัก
ฝากไปได้มองละสิบมองละสิบ
เขากินดอง
เจ้า
ลูกไอ้
กูกับมีผู้
ซอย
เขียวค่ะเจ็ด
ซอยได้
เจ้าซอยสิบพันบัดบัดกินดองลูกเจ้าเขาก็มาซอยสิบพัน
คำเนาะ
ก็บ่แล้วเขาบ่ได้ไปเห็นเนาะ ฝากไป
ดองไอ้เขียวดองลูกพอซุกนี่เออมือกูผูกแขนน่ะ แล้วผู้ใดอีกแหน่บุในดอนก็ดิ
ดองลูกเบ้าเคน
เออผู้ใด
พ่อใหญ่เคน ลูกพ่อใหญ่สุก มันบ่มีเงินเด้เฮ็ดได้ซะกูอยู่กรุงเทพก็บ่ฝากมา อือน้ออือน้อละอือน้อย
ขอกรุงเทพแล้วกูก็ได้ ท่านก็บ่มีเงินซอยแล้ว กูกินดองกูอยู่เด้อผักมาซอยเด้อ
เดี๋ยวเออ เดี๋ยวมันส่งมามันแชทไปหาไอ้รถมันว่าแต่เงินหน่อยลงมานำเด้อ
สาดพี่น้อง
ไอ้ใหญ่นะมันว่ะ
โอ้ยคือบ่ดึงไปอีกนี่สัญญาอีก
ตำสาดไปนำนั่งกินมันเผาไปนำซุ่มแซวกัน
ซื้อห้าพันก็เอาใบใหญ่มันว่ะอ้าว ของอยากมาแตกเงินนั่นน่ะ
ภาษา บ้านนอกบ้านนา
มันบ่มีใบน้อยว่ะคอยมีแต่ใบใหญ่ๆอยากได้บ่ใบใหญ่ๆกูมักบ่
ผู้เฒ่า
บอกเลยนะ
เห็นเขาเจ้าอยู่บ่ บ่ได้เห็นบ่
หืม